สวัสดีครับนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดี นะครับสำหรับพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกทุกท่าน นะครับวันนี้ก็เจอเจอกันนะครับกับทางร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งจากอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อนะครับ เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ห้า ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้ความสนจิตสนใจนะครับที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้าน นะครับที่กดติดตามกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางเพจ คมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งเด้อนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้นำสินค้านะครับประเภทของ Power Amp มือสอง นะครับสภาพดี นะครับสภาพสวยนะครับเป็นสินค้าจากแบรนด์ของ Pro Eurotech รุ่น เอ็ม บี สามพัน วี แซด นะครับสามอุ้ยนะครับขออภัยด้วย <laughs> นะครับ สามพัน วี แซด น่าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับแต่กำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับแล้วก็สี่ร้อย ห้าสิบ วัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ อ่านะครับมาดูที่ส่วนของดีไซน์ก่อนนะครับส่วนตัวก็ชอบเลยนะครับสวยนะครับ Pro Eurotech นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับ อ่า เอ เจ นะครับหน้าตาจะคล้ายกับ เอ เจ เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยพี่น้องนะครับส่วน เอ เจ จะไม่มีไฟตรงโลโก้ นะครับตัวนี้ผมว่า body นี่เป็น body เอ เจ เลยแหละนะครับแต่จะมาเปลี่ยนที่เป็นพวก ยี่ห้อบริษัทบ้างนะครับเป็นรุ่นของ power บ้าง นะครับดีไซน์สวยนะครับข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ หม้อลูกใหญ่อยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยครับเป็นภาคจ่ายไฟ นะครับส่วน ที อาร์ อะไรข้างละ ห้าคู่นะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสิบห้านิ้วนะครับข้างละสองนี่นะครับเล่นได้สบายๆเลยนะครับสิบห้านิ้วข้างละสองเล่นได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ รีบๆสักนิดหนึ่งเดี๋ยวแดดจะไล่ <laughs> นะครับ ตัวนี้นะครับผมในส่วนของนะครับ แจ็คนะครับเขาเรียกว่าสายสัญญาณลำโพงนะครับมีทั้งสองรูปแบบทั้ง speakon แล้วก็ดำแดงเลย นะครับเลือกใช้งานได้เลยนะครับสวิตช์โหมด stereo bridge parallel นะครับมีให้นะครับตรงกลาง ระหว่าง jack phone นะครับภาคสัญญาณ input นะครับ jack phone มีนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ มีนะครับพัดลมระบายอากาศสองตัวซ้ายขวานะครับตัวนี้ภาพรวมแล้วสภาพยังสวยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย นะครับข้างในก็ดูก็ถือว่ายัง ส่วนจะเดิมไหมนั้นนะครับผมไม่ไม่แน่ใจเนาะ นะครับแต่ก็ดูอะไรก็ยังโอเคอยู่เหมือนกันอยู่ นะครับ ก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับแน่นอยู่สวยอยู่สำหรับตัวนี้นะครับสิบห้าข้างละสองสบาย นะครับทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับในส่วนของเรื่องเสียง นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงโอเคไหม นะครับมีเสียงรบกวนมีจี้มีฮัมไหมนะครับ อ่านี่คือปัจจัยหลักสำคัญนะครับที่เราต้อง อ่าได้ทำ คลิปวิดีโอนะครับให้กับสมาชิกไม่ว่าท่านใดที่จะสั่งแล้ว หรือท่านใดที่นะครับยังไม่ได้สั่งนะครับบางคนก็อยากจะเห็น นะครับอยากจะได้ฟังก่อนจัดส่งนะครับเพื่อความสบายใจในอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการ ที่จะได้รับสินค้าไปจากเราเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับเสียงใส่ละเศร้าคอย อ่า มา บัดนี้ เปิดเครื่องครับปั๊บ อ่า โอ้งามแท้พี่น้อง งามแท้งามว่าเลยนะครับมาดูที่พัดลมระบายอากาศก่อนนะครับผมสองตัวด้านหลังนะครับหมุนปกติดีซ้ายขวา นะครับ เสียงกี้เสียงฮัมเบื้องต้นการเปิดเครื่องนะครับไม่ตุ๊บไม่ตับออกดอกลำโพง นะครับโลโก้สวยๆ เอ็ม บี สามพัน พี แซด นะครับสวยมากท่านนี้นะครับใครที่อยากจะไปฟังในบ้านก็เหมาะ นะครับหรือใครที่อยากจะเอาไปออกงานก็ได้นะครับเซตทดสอบวันนี้เป็นสิบแปดนิ้ว หนึ่งใบสิบห้านิ้วหนึ่งใบนะครับต่อข้างนะครับ อ่า channel ที่หนึ่งนะครับ โอเคพร้อมกันเลย ใสซิบๆเลยนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับน้ำเสียงนะครับสิบห้านิ้วนะครับข้างละสองดอกนะครับเล่นได้สบายๆนะครับหรือว่าใครอยากฟังในบ้านสิบแปดนิ้วนะครับเปิดฟังเบาๆนะครับก็ได้ นะครับแต่ไม่แนะนำให้ เล่นแรงจนเกินกำลังของ power amp นะครับอ่ะทีนี้นะครับมาฟังในส่วนของราคานะครับโปรโมชั่นเหมือนเดิม นะครับวันนี้ท่านนี้นะครับราคาที่ สี่พัน ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับโอ้นะครับ ราคาน่าใช้มากเลย นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่มี power amp ใช้งานในช่วงของปีใหม่เนาะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลานะครับมารับชมการรีวิวสินค้าจากทางร้านด้วย นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านเด้อนะครับใครที่อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติม นะครับรายละเอียดส่วนไหนก็สามารถ นะครับผมทักทายมาทางไลน์ได้นะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปในไลน์นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับไลน์ก็จะ เด้งขึ้นมานะครับชื่อว่าคมซาวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เคส เค โอ เอ็ม เอส โอ ยู เอ็น ดี นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับตัวไหนนั้นนะครับฝากสมาชิกกดติดตามไว้ด้วยเด้อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมุมขวามือนะครับมีสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับท่านจะไม่ได้พลาดการรับชมนะครับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ